ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ลูกเดื่อเยอะไหมคะ เยอะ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 มากค่ะ เนี่ยคุณยายจะเก็บภาพค่ะ นี่ ลูกเดื่อแบบนี้กินได้นะคะนี่ นี่ นี่ คุณยายจะเก็บภาพใกล้ๆให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ดกมากเลยอ่ะ โอ้โหอลังการ โอ้ปลา ปลาก็เยอะ นกก็เยอะ นี่ค่ะ ลูกเดื่อ โอ้โห เนี่ยตอนนี้ ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะจริงๆ อยู่ใกล้กันซะด้วยสิกับกอขา นี่ <laughs> กินเมี่ยงซะเลย <laughs> กินเมี่ยงซะเลย ยั่วจังเลยยั่ว ยั่วมากๆเลยค่ะ ยั่วมากเลยค่ะ โอ้โห เยอะจัง ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ จะเป็นสระนะคะนี่ สระบัว แต่น้ำท่วมตอนที่แล้วอะค่ะ ตอนที่ฝนมาแล้วน้ำท่วม นี่ค่ะ มะเดื่อค่ะ มะเดื่อ เห็นไหมคะ เยอะเลยอะ กำลังพอดีกินเลย กินเมี่ยงนะคะ ไปค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆค่ะ ดอกสีขาวสวยจังเลยค่ะ นี่ค่ะ แดงสีขาวนี่ผึ้งตอมเยอะ ผึ้งตอมดอกสีขาว งามมากเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วยลูกมะเดื่อ แต่สุดท้ายก็เก็บภาพดอกไม้เหมือนเดิมค่ะ ดูดอกไม้ก็สบายตาสบายใจสดชื่นนะคะ ชมไปกันเรื่อยๆค่ะ ดูกันค่ะ อันนี้ไม่ใช่ดอกแคสีขาว ไม่ใช่ดอกแคสีม่วงนะคะ อันนี้คือดอกแคสีชมพูค่ะ สีชมพู นี่ค่ะ สีชมพูสวยเลยค่ะ สีชมพูค่ะ ดอกแคต้นนี้ ต้นเล็กๆแค่นี้นะคะนี่ ออกดอกแล้วนะคะ เนี่ย ดอกเขา ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ สีแดง หรือว่าสีม่วงเราก็เคยเห็นมาแล้วนะคะ สีขาว แต่นี่ เป็นสีชมพูค่ะนี่ จะเป็นดอกบานก็จะออกมาเป็นสีชมพูอย่างนี้ค่ะ นี่ เนี่ย นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เนี่ย ดอกแค สีนี้จะไม่เป็นสีม่วงนะคะ แห้งแล้วก็จะเป็นสีชมพู ถ้าสีม่วงสีแดงที่เราเคยเห็นน่ะ แล้วก็สีขาวนะคะ เราก็เคยเห็น แต่นี่คุณยายมาแปลกตาตรงที่ว่าเป็นสีชมพูนะคะ ก็เลยเก็บภาพไว้ให้ดูค่ะ คุณยาย ยังไม่เคยเห็นค่ะ แต่ทุกคนก็คงจะเคยเห็นแล้วนะคะ แต่คุณยายยังไม่เคยเห็นสีชมพูออกมาเลยค่ะ เพิ่งเห็นเนี่ยค่ะ นี่ต้นเขา ต้นเล็กๆนี่ ดอกเขาเยอะนะคะ เนี่ย ดอกเขาอ่ะ นี่ค่ะ เนี่ย ลมเย็นค่ะ ตรงนี้ คุณยายก็ได้โอกาสนั่งไปด้วย ชมไปด้วยนะคะ ไปกันค่ะ ไปกับคุณยายอีกค่ะ อันนี้เขาเรียกลูกอะไรคะ เนี่ย คุณยายยังไม่เคยเห็นนะคะ นี่ค่ะ ลูกกำลังออกเยอะเลยค่ะ สีขาว สีน้ำตาล สงสัยเป็นลูกใหญ่สีน้ำตาล ลูกเล็กๆจะเป็นสีขาว นี่ค่ะ เห็นชื่อเขาแล้ว ต้นมะพร้าว ชื่อแล้วค่ะ คลิปนี้จะรวมนะคะ ทั้งดอกไม้ ทั้งดอกแค ทั้งลูกมะพร้าว ทั้งอะไรนะคะ ที่คุณยายถ่ายเมื่อกี้ มะเดื่อ มะเดื่อ มันดกค่ะ ดก ลูกเขาดก คุณยายก็เลยเก็บภาพไว้ให้ดูนะคะ อันนี้ลูกมะพร้าว ลูกมะพร้าวนะคะ ไปกันค่ะ ชมไปกับคุณยายจ้า อันนี้ คุณยายจะเก็บภาพให้ดูอีก ดูลูกเขานะคะ จะเป็นลูกแบบไหน คุณยายก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ นะคะ นี่ค่ะ คุณยายก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ลูกหยีเขาบอก หยีน้ำนะคะ ลูกดกเหมือนกันนะคะ นะ ใบไม่ค่อยมี มีแต่ลูกเลยค่ะนะ เต็มต้น เนี่ย นั่นนะคะ ใบไม่ค่อยมี มีแต่ลูก ชื่อเขานะคะ นี่ชื่อเขา เนี่ยลูกเขาจะดกนะคะ นี่ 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 ชมกันค่ะ ชมกับคุณยาย คุณยายไม่รู้หรอกค่ะ ว่าหยีน้ำเป็นยังไง แต่ก่อนก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าอร่อยนะคะ เหมือนจะหวาน เหมือนจะอร่อยค่ะ นี่ นี่ เยอะเลยค่ะ นี่ ชมกันค่ะ โอ้ สีสวย สีสวยสวย น่ากิน นี่ค่ะ ดูชัดๆเลย ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากค่ะ ต้นใหญ่มาก ลูกดกมากค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ นี่อยู่ข้างบนเนี่ยดูค่ะนี่ ดกมากเลย ดกจริงๆ นกค่ะ นกอยู่ข้างบนน่ะ นกกำลังกิน สุกยังไม่หมดนะคะ สุกยังไม่หมด นี่ค่ะ โอเคค่ะ คุณยายเก็บภาพไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คุณยายกับหลานๆจ้า คุณยายกับหลานๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ้